สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าครัวคุณโจครับ เปิดแต่เช้าเลยเมื่อนี้
เออนั่นแหละใส่ใส่อีกพอใส่อีกใส่อีก
เอาอีพออีพอ
เฮ้ยปลานินเฮา
พอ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 
อันนี้ผมจะเอา
โจ ปลานินเฮาติเนี่ย
กินพ่อประเด็นพร้อม กินกับนี่พร้อม
นี่แล้วเว้ย
เออบ่มีหยังหรอกเอากินแบบนั้นก็ได้
นั่นละ
ให้โจปลานินเฮาติเนี่ย
แม่นครับปลานินที่อันนั้นที่ไปบ้านเอฟซีครับ
ที่ FC น่ะ ปาดเอารอบนี้เป็นตาเทียบแท้
อืมเดี๋ยว ทอดแบบประกอบ
รอบนั้นคือติดกระทะ
มันน้ำไอแบบว่าน้ำมันมันร้อนแล้วผมไปใส่แล้ว อันนี้ผมบัง น้ำมันมันไม่ร้อนบางทีมันร้อนไม่ร้อนบ้างครับ
อืม
เอ้ยปาก
ก็เลย
อืมอุ่นต้มเอียงนะ
อุ่นครับ สมสมปลา
อันนี้ส้มปลาโอ้โห เมนูมื้อนี้ไหม
เขาไปดีใจแต่เว้ย
เฮ้ย
กินมายานอ่ะ
สีใช่อยู่แต่ขวดบ่ใช่ปะ
บ๊ายบายยังบ๊ายบายก่อน
<laughs>
ตีก็บ่ใช้
ตอนเช้าตอนเช้ากินบ่ได้ครับขาวก็อดกันไปก่อน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายให้แม่พาไปแง่นๆไป
อุ่นเหมือนบ่อุ่น
อันไหน
เฮ็ดถึงแล้วเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่สิเป็นหยังมันมันบ่เสียดอกอุ่นกิน
เอ้า มันกินได้กัน
แนว
โลด
อุ่นกินรสครับ
อุ่นดีนะมันมีกระทะหนึ่งอยู่
แต่อุ่นเลยอุ่นอุ่นเอาเนาะ
ครับครับ
เพราะมันหนาวหนาวมันบ่เสียง่ายหรอกเอาไว้ยังดีวันน่ะผมบ่ได้นั่น
คนรู้สีอ่ะ
มันก็ยี่สิบบาทอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ส่วนไหนของมันมันเป็นบ่ได้มัก
นี่ครับ
อืม
ผมบ่อยากวางเลยว่าเห็นรถวะ
รสยัง
ส่วนดำมัน
ท้ายรถมันเป็นมักรถไหล
เนี่ย
บ่อยากวางเลย
เว้ยหมาคอรอแล้วเว้ย
มันคือพอเขามันคือพอเขามันนั่นน่ะ
เอ๊ะ
สวัสดีครับยัง
เอ้า
เนี่ยรถเห็นรถ
เออ เออ
เห็นรถบ่ได้เลยว่ะ
เออ
มากหลาย
เออ
พอมันแหละเห็นผู้หญิงไม่ได้ก็
เอาแค่นี้แหละ
พอเตียนที่พอเตียนที่มาฝากเมื่อคืนน่ะ
คือความก็ พอเห็นผู้หญิงไม่ให้กัน
บ๊ายบาย
ตีตีมันใกล้เด้อ
โอ้ยอืมอืมอืม
ตีตีที่ดอนไปมันใกล้เด้อยา
อืมอืมอืม
ต่อต่อสองต่อสามนี่ต่อเนี่ยรอ
ให้ไปจอดไอ้รถบังพอดี
พี่พ่อทำพริกผง
มันต้องกี่เบอร์งานบ่คุมมาเลยล่ะ
โอ้ยกินกินได้อยู่โจ้บ่นั่นหรอก
นี่แหละ กินข้าวกินน้ำ
ต้องซีเรียส
บ่คุมมาได้เลยมันกันน้อง
โอ้
มาแม่มาแม่พี่น้องฟ้องไปไม่ยุ่มใช่ไหม
มันเทกัน
เดี๋ยวล้อล้อกัน
รอกันก่อนอาบน้ำก่อนอาบน้ำไหมเด้อ
โอ้ย
เปิดฉากกันเลยเนี่ย
เออ
ท่านฟ้าเอาไปก่อนเด้อเดี๋ยวก็ได้
บ่ฟ้าวดอกมื้อนี้บ่มีงาน พักผ่อนกินไปจ้า
ไปยะลานี่ บ่อาบบ่อาบลงน้ำอะเนาะเปื่อยขี้เอา
เอาทอดปลาอีกบ่ มันมีอยู่ได้ลูกพี่พ่อจะทอด
คุณเขา
เอาบ่
ว่าต้องไปสมปากเลย
หรือพอละ
ทันเวลาบ่
จะไปหาอาบเด้ออากาศจังซี่
ไม่ทันเอาไว้แค่นั้นแหละ
เขาไม่เขาเหนียวมัน
เออบ่บ่ต้องบ่ต้องไปอาบเลย
เอาแค่ซอยเดียวกัน
ผมอาบมาแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วเหลือๆ
ไปอาบให้หยังอากาศไฟอ่อนหรือมันไฟแนว
เอาบ้าน
กินข้าวก่อนนะจัง
ไหน
บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ประมาณ
ยามน้ำ
แต่
สิบสิบเอ็ดสิบสองครับ
หนาวครับ
ตอนเนี้ยอยู่นี่ประมาณยี่สิบ
หึ บ้านเขาสิบห้าวันที่สิบห้าคือกันมื้ออยู่นี่สระบุรีก็สิบห้า
เอา
สิบห้าองศาเด้อ
โอ้
ไปไปอยู่บ้านเขา
เว้าเลี้ยง เว้าเลี้ยงอุณหภูมิบ้านเขาสิบเอ็ดก็นึกว่า
เอ้ยว่าสิอาบแต่อยู่พี่ไป
เบื้อง การซักผ้าเห็นไหม
ไปฮอดพุ่นเฮาก็ได้นอนเลยนะครับ
ซักขายชิงอะ
อันดิบขาวครับ
ผู้ใดวะ
ไอ้เหี้ยน่ะ
เฉียนแล้วเนี่ยเฉียนไหนน้ำโง่แล้วเนี่ย
การซักผ้า
โอ้คอนวอยกับคอนวอยโพด
แม่นบ้านผมหมู่สิบเอ็ด
ปาดสารคามเป็นจังซี่เบิดติ
ผู้เดียวไปนะ การซักผ้า
นั่นล่ะ
จะสะอาด
ใคร
ซัก
ดีเลยเนาะ
จะเล่าใคร
ซักผ้าขายชิง
บ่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 ล้างมือล้างมือเขาล้างมือเขาไปนอนในเคียงฟันเลยเนี่ยล้างมือเขาไปนอนในเคียงฟันเลย
แต่ว่าเพื่อนก็ดีกว่าบักบ่ซักเด้น่ะ มันมี แต่บ่อยากบอกให้พี่น้องเบิ่งดอกแต่มันมีก็ดีกว่าบักบ่ซักผ้าซักผ่อนเลย
ขอรับ
ซักขายชิงไง
อันนั้นต้นต้น
โอ
เอาไว้
้
ตากเราไม่ยืนตากแดดเอามันนั่น
แต่หยอง
อาซักหน่อยเฮ้ย
อาบน้ำน้ำเลยเด้อ
ได้อาบตัวมาอาบเนี่ยเมื่อคืนนี่ก็อาบแล้วเช้านี้อาบอีกเนี่ย
คุณจะบดอาบบ่นั่น
บ่
คนไทยอั่นคนไทยนี่บ่อาบหัวน้ำนี่เลยนะ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นสกปรก
โอ้สะอาดสะอาดเลยเนี่ยคนนี่
เป็นคอนวอยได้ก็ให้มันสะอาดสะอ้านได้แหม
โอ้การ
มึง ให้เพิ่นว่าได้ไหมเนาะ
โอ้สูงมุมอยู่นำกัน
เอ้าถ้าเป็นอันเอาข้าวกอกใส่ไม้ไผ่น่ะเขาเอิ้นข้าวหลามโลดดอก
ก็ข้าวหลามจริงๆนี่แหละ
เอาอีหลีเด้อ แล้วข้าวหลามแท้ๆเด้อ
นั่นน่ะ
ข้าวหลามปลอมเขาเฮ็ดมาจากหยังพลาสติกเตี่ย
ใส่ใส่ใส่
อัน
แก่ไหม แก้แล้วเนี่ย
ท่านท่านกรอกใส่ใบตองเนี่ย
นี่ตาข้าวหลามดิ เอาเถอะเอายึดกวากใส่เขาขึ้นเขา
เปิดใส่ถุงไว้ไหม
เอิ้นเอิ้นข้าวหลามโลด
เออ
บ้านน่ะ
ท่านกรอกใส่
คอมเมนต์ลาม
แล้วบ้านมึงเนี่ยบ้านมึงเนี่ย
เออบ้านเจ้าเอิญหยัง
เอ็น
โอ้ยบาป
บ้านเจ้ามีบ่นี่
เอ็นเอ็นครามคราม
บ้านเจ้าก็มี
เอาไว้บด
บทซื้อไหม
นี่ตาข้าวหลามตีดอกกีบโพแดงโพดำบ่มีเลย
กินน้ำบ่ได้ดอก
พี่หยอง
เพราะว่า
อย่างมัดตีบอกว่า
ปอกเก้าสอง
พรีเมียมเนี่ยสมาชิกสะสมแต้ม
อันนี้ของใคร
อยู่หน้าห้านมื้อนั้นได้สองใบพี่โจ้เก็บมา
โอ้โหใส่บ่ได้คือเก่าเด้อมันได้บ่วะ
บ่รู้ห้านที่ว่ามีแต้มเขาก็ใส่ไฟใส่ซักผ้าได้เด้
อ๋อ
โยมเอาโน่ของบนที่เติมพลังของก้อนจะเดินล่างเนี่ยเขาขาวเนี่ยคือหยังวะ
เดี๋ยวบอกเขาไอ้เนี่ย
เอ้า
บ่แม่นเด้อวะ
ครับ
นี่นั่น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 
บ่กินข้าวอิ่มแล้วติคือกินน้ำตามแล้วซั่นคือกินหน่อยเดียวน้ำ
ยังครับ
<laughs> คือจิบจิบเอาน้ำโอ้กินผสมไหม เหลือปลาทูของพี่สองเอาไว้ไปกินอยู่หน้างานพุ่นเนาะ
แม่นครับเราไปหน้างานก็ได้ประตูที่สองโอ้ผมลืมประตูที่สองเลยเดี๋ยวนะ
ก็รถผมสะอาดหมดทุกคนดิเหลืออยู่ผู้เดียวบอกแปลงเขียวกับว่าแปลงเนาะ
ถ้ารู้
บักนั่นอีกแล้วมันบ่
ครับ
บักเดียวน่ะ
ไอ้คือลูก
เดาแค่นี้ก็รู้แล้ว
คือกิโลนะมองนี่แหละ
ขึ้นมาหมองเก่าเขาเหรอพี่น้อง
เอ้าเขากล้องไอ้อยู่ไหนวะโมเมนอันนี้ไอ้ไอ้มึงไอ้ของซ้อมันซื้อมาแล้ว
บอกมาแม้นมาแม้นเขากองเป็นปลาส้มเหมือนกัน
เมนูเขาครับปลาทอด ปลาสด
ไอ้บอส
หนัง
อันที่เอามันเป็นอย่าง
หน้ากาก
ปลาส้มกับกากหมู
อันเขา
นี่เด้ปลาส้มกับกากหมู
กล้อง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 
อืม
เออก็นี่แหละ
อยู่นี่ไหม
อืมอืมเออเอา
มีเป็นปลาส้มกับกากหมู
อือเสียบ
นั่นแหละ อาหาร
อืม
กากหมูจ้ะ
อืมอืม
มันยังหลายอยู่ตัวแล้วมันนั่นตัว
ครับหลายเลยครับ
นี่ยังมัน
เตรียมเตรียมเสบียงลงอีสาน
นี่ยังยืนมัน
มะนาว
ใหญ่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วกินกันเลยคนมันยังอีบ่ได้อังกับข้าวหลายอยู่
เปิดเปิดได้เปิดได้
ทำกินไปเรื่อยๆ
เออเอามาละมา
ต้มเพี้ยเลย
มาส่งเทียน
ไปเนี่ยเจ้าอยากดังบ่พ่อเนี่ย
เฮ้ย
อยากดังอยู่คงกี่เดือนกี่บุกปะนะ
ผมไม่
เอานี่ปลาส้มอีกแล้วฮะมองเก็บปลานิ้นเด้ออย่าเพิ่งเอาอย่างไป
ทุ่มหนึ่งอาบน้ำไป
เทิร์นไอ้ทางน้ำแข็งเด้อ
อย่าเลยอย่าเลย
บอกว่าเหลือ
อย่าเลยเอาที่คุก
อย่าสกกระปรกหลายแม้เป็นเด็กน้อยเด็กไร
เอาบังนาวเอาบังนาวใส่บีบใส่น้ำเนี่ย
บ่ต้องเฝ้า บ่ต้องเฝ้าอะไรนั้นต้องเฝ้างานบ่มี
เจียวมันเจียวขมเลยเด้มะนาวใส่มันก็ไม่ได้อะ
เดี๋ยวน้ำมาล้างพร้อมเลยเนาะจบเลยน้ำน้ำทางเขามี ครับ อันนี้ก็ได้ปลากระสมอยู่แล้วยังใส่บักนาวอีกที
มันมันยังไม่ค่อยส้มพอถ้าใส่นี่มันจะออกไปแบบส้มแบบอร่อยเลยครับ
อืม
อันนี้สูตรจากไหนนี่
อ่าคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับกินข้าวก้อนบัตรได้นะ
จากจากที่นี่แหละ เอาลองชิมดูมันต่างกันเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ของเขาโจ้กระทะเหล็กนี่ โจ้กระทะบุบ